Morning ครับทุกคน อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ สอง จากทอสคานา portofino นะครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าจากระเบียงห้องของเราครับ ได้จิบกาแฟร้อนๆ พร้อมกับวิวสวยๆ ตอนเช้าเนี่ยสุดยอดเลยทุกคนสำหรับเช้าวันที่ สอง ของเราครับ ก็จะไปปั่นจักรยานกันครับ เช้านี้เราจะไปออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานประมาณ ห้า กิโลครับ เป็นการเสียเหงื่อที่ได้บรรยากาศดีมากๆเลย จะบอกว่าทางทอสคาน่ามีจักรยานให้เช่าด้วยนะครับทุกคนครับ แล้วก็มีเลนสำหรับปั่นจักรยานโดยเฉพาะเลย รับรองเลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนเลยครับทุกคน ให้ feel แบบว่าเหมือนเรากำลังปั่นจักรยานอยู่ในต่างประเทศนะครับ ซึ่งช่วงเช้าครับบรรยากาศดีมากนะครับ อากาศก็ยังไม่ได้ร้อนมากครับ เป็นการ cardio ก่อนที่เราจะไปรับประทานอาหารเช้ากันนะครับ อยากให้ทุกคนลองมาใช้ชีวิตที่ทอสคาน่าดูสักหนึ่งคืนนะครับ เพื่อที่จะได้เก็บบรรยากาศดีๆ แล้วก็ได้รับอากาศดีๆกลับไปด้วยนะครับ ปั่นออกมาได้สักนิดนึงนะครับ เราหันหลังกลับไปดูเนี่ยบอกเลยว่าวิวสวยมากๆครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบึงของทางทอสคาน่านะครับ แล้วก็เป็นสนามกอล์ฟด้วย อันนี้ผมก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับ ตอนที่กำลังปั่นจักรยานอยู่ ทุกคนดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังปั่นจักรยานอยู่ที่อิตาลีเลยครับทุกคน แต่ต้องแนะนำอย่างนี้นะครับว่าอาจจะต้องตื่นเช้าสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าสายกว่านี้อาจจะร้อนเกินไปสำหรับการปั่นจักรยานครับ พอปั่นมาได้สักพักหนึ่งครับทุกคน เห็นดอกไม้สีเหลืองข้างกำแพงกันไหมครับ มันคือดอกเหลืองชัชวาลครับกำลังบานตลอดเส้นทางเกือบประมาณ สอง กิโลเมตรได้ครับผม ตอนแรกเหนื่อยๆนะครับ พอเห็นกำแพงดอกไม้เหลืองชัชวาลเนี่ยก็สดชื่นขึ้นมาเลยครับทุกคน ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับปั่นเร็วนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ได้เร็วนะครับผม เพราะว่าทางเนี่ยค่อนข้างจะปั่นสบายแล้วก็ไม่ได้เหนื่อยมากนะครับ หลังจากที่เราปั่นจักรยานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มารอรถตู้รับเรากลับไปที่ portofino นะฮะ ก็จะมีรถตู้ของโรงแรมมารับเราครับเพื่อที่จะกลับไปทานอาหารเช้าที่ portofino นะครับที่ห้องพักของเรา และนี่ก็คือห้องอาหารเช้าของเราครับ ก็จะพาทุกคนไปดูอาหารเช้านะครับสำหรับเช้าวันนี้ ในส่วนของอาหารเช้านะครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบอาหารเช้าแบบ basic เลยนะฮะ เป็น breakfast ที่หาทานได้ตามโรงแรมนะครับ แต่ในส่วนของเครื่องดื่มเนี่ยก็จะเป็นกาแฟสดนะครับ เราสามารถสั่งกี่แก้วก็ได้นะครับ ในช่วงของเวลาอาหารเช้า โซนนี้ก็จะเป็นโซนของขนมปังแล้วก็เบเกอรี่ฮะ ส่วนอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนของพวกสลัดบาร์นะครับผม หลังจากทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็เสียโอกาสนะครับ เราก็เลยถือโอกาสมาใช้สระว่ายน้ำของเขาสักนิดนึง ทุกคนเห็นวิวสระว่ายน้ำไหมครับ เห็นแล้วรู้สึกว่าอยากจะว่ายน้ำทั้งวันเลยครับทุกคน และนี่ก็คือทอสคาน่าสองวันหนึ่งคืนครับ ทุกคนชอบกันไหมครับ ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดหัวใจนะครับ แล้วเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ